ไปกินข้าวกินปลากันเนาะ <chuckles> เพิ่นหมั้นทีหลัง เขาแต่งไปแล้วหลายคู่ อยากให้อ้ายรู้ ว่าน้องอดสูใจจัง หากบ่พร้อมจักสิหมั้นเฮ็ดหยัง น้องคือไคห่างหัง บ่สมหวังส่ำยังขายหน้า คนซาเบิดบ้านว่าน้องหมั้นบ่มีมื้อแต่ง ผ่านหนาวผ่านแล้งหามื้อแต่งบ่ได้เลยนะ ว่าที่เจ้าบ่าวบ่กล้าให้ข่าวเรื่องงานวิวาห์ น้องถูกหลายคนตราหน้า ให้ฉายาว่าม่ายค่าดอง ฟ้าเอ๋ยมีไว้เฮ็ดหยัง อ้ายบ่นั่งเบิ่งดาวนำกัน มีก็ได้ปากซอยตรงนั้น ถ้าอ้ายลืมวัน เที่ยวร่วมทาง มีไว้เฮ็ดหยังถนน เอาใหม่